ฮัลโหล สวัสดีสมาชิกที่ YouTube ด้วยนะครับ กุ้งก้ามแดง Dee Crayfish วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด กุมภาครับ ไปซื้อ กุ้งก้ามแดงไซส์นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันที่ ใกล้ๆฮะ ไม่ไกลอยู่แถวนี้เอง อยู่แถวศรีราชานี่เองนะครับ ก็เป็นคนเลี้ยงที่ เลี้ยงในบ่อปูนบริเวณบ้านแคบๆนะครับ ก็มีได้ขาย สามร้อย ตัว สี่ร้อย ตัว ห้าร้อย ตัวผมก็ซื้อนะครับ เลี้ยงน้อยเลี้ยงมากผมก็ซื้อ เดี๋ยวเราไปซื้อกัน แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายที่บ่อที่บ้านเขานะครับ ว่าเขาเลี้ยงยังไงนะครับ อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบการทำเกษตร ใครที่ชื่นชอบการเลี้ยงกุ้งก้ามแดง ผมมีเรื่องราวมากมายของกุ้งก้ามแดงที่จะมาเล่าให้คุณได้ ได้ฟัง เล่าให้คุณได้รู้ บางคนเป็นมือใหม่ กดติดตามไว้เลยนะครับ ไป เราไปซื้อกุ้งกัน
กูเลยต้องไข่บานเลย
มาดูบ่อของเขากันครับ บ่อของเขาก็อย่างที่บอกแล้วฮะ เป็นบ่อปูนอยู่ในบ้านง่ายๆนะครับ น้ำตื้นๆนะฮะ น้ำไม่สูง นี่ครับ บ่อใช้อิฐสูงสองก้อนนะครับ ใช้อิฐสูงสองก้อน แล้วก็ใส่น้ำประมาณครึ่งก้อนเท่านั้นฮะ ออกซิเจนก็ ง่ายๆนะฮะ ประหยัดประหยัดนี่เลยครับ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายเลย ฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นกุ้งก้ามแดงนะครับ ดูความสูงของอิฐให้เห็นชัดๆเลยว่า เนี่ยครับ อิฐ ซีแพ็ค สองก้อนใส่น้ำ ครึ่งก้อนเท่านั้นนะฮะ แล้วก็มีสแลนบังแสงกองแสงกองแดดข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีปูด้วยนะ มีปูมีหอยเชอรี่ด้วยนะฮะ เห็นไหม บ่อขวามือนู่นเป็นหอย บ่อซ้ายมือนี่เป็นปูปูนานะครับ ก็นี่แหละฮะ เป็นเกษตรกรเนี่ยแบบนี้ถูกต้องเลย ไม่ต้องจำเจนะครับ ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ถ้าคุณทำกุ้งก้ามแดง ผมรับซื้อบอกไว้ตรงนี้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หก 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด นะครับ ใครเลี้ยงกุ้งก้ามแดงไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไร โทรหาผมได้ สวัสดีครับ